สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูเพื่อสุขภาพต้านโควิดมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจัดเป็นมันต้มขิงค่ะ ขิงแก่ๆนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ไปหั่นปอกแล้วก็หั่นมันก่อนเลยนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นมันสีส้มนะคะ มันเทศสีส้มนะคะ สีสันก็จะออกมาสวยงามนะคะ เราปอกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็หั่นนะคะ จัดการหั่นนะคะ เพื่อนๆก็หั่นตามชิ้นที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ วันนี้พี่การจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ หั่นเสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวพี่การก็จะแช่ไว้ในน้ำปูนใสนะคะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ เพื่อสุขภาพต้านโควิด นะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับการทำเอ่อมันน้ำมันที่เราต้มเนี่ยจะใสปิ๊งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพี่การมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็แช่ในน้ำปูนใสไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำปูนใสไว้สักประมาณสิบห้านาทีนะคะเพื่อนๆ เวลาต้มเขาจะได้ไม่เละนะคะ เราก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาหั่นขิง ซอยขิงแก่ๆนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นขิงแก่ค่ะ ขิงแก่เนี่ยเวลาเขาต้มกับน้ำในเวลาเขาออกมาเนี่ยกลิ่นเขาจะฉุนแล้วก็น่ารับประทานนะคะ ถ้าขิงถ้าเราใช้ขิงอ่อนจะเขาจะไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดเราก็ต้องกินน้ำขิงนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ จัดไปเลยค่ะ เยอะๆก็ได้ค่ะ วันนี้พี่การจัดหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ ซอยขิงเสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ ต้องค่อยๆซอยนะคะเพื่อนๆ ขิงแก่ ต้องระวังมีดจะบาดมือด้วยนะคะ ค่อยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาขิงไปต้มกับน้ำก่อนนะคะ ให้น้ำขิงเขาออกนะคะ อ่า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เราก็มาดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ มีขิงอีกหนึ่งถ้วยค่ะ ใบเตยนะคะ สักประมาณสิบหรือสิบห้าใบ แต่พี่การหั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ตัวสำคัญเลยค่ะ มันของเรานะคะ มันสีส้มของเราเองค่ะ เนี่ยค่ะ พี่การต้มน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะเดือดเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้นะคะในส่วนนี้เราก็จะใส่ใบเตยลงไปก่อนนะคะ กลิ่นเขาจะได้หอมค่ะ ใส่ใบเตยเสร็จสับเรียบร้อยพอเขาเดือดนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่ขิงแก่ลงไปต้มไว้ก่อนนะคะ พอเดือดได้ที่เราก็ใส่ขิงแก่ที่เราซอยไว้ลงไปต้มเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็ต้มทิ้งไว้เลยค่ะ ให้น้ำขิงเขาออกมานะคะ กลิ่นเขาก็จะหอมนะคะเราใส่กับใบเตยไปด้วยกลิ่นจะหอมชวนน่ารับประทานเลยค่ะแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะในส่วนที่เป็นมันนะคะพี่การก็จะเอาไปต้มน้ำหนึ่งครั้งนะคะ ต้มน้ำร้อนหนึ่งครั้งเพื่อที่ว่าเวลาเราไปต้มกับใส่ในน้ำใบเตยกับขิงเนี่ยน้ำแกงเขาจะใสนะคะ น่ารับประทานค่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ ถ้าเราไม่ต้มก่อนเขาจะมีมันเนี่ยเขาจะมียางนะคะมันจะทำให้น้ำขุ่นไม่น่ารับประทานนะคะ เห็นไหมคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะเพื่อนๆทยอยใส่นะคะลองชิมดูถ้าชอบหวานน้อยแล้วก็ใส่ไม่ต้องหมดถ้วยก็ได้ค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็เอามันที่เราต้มไว้แล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ พอเขาเดือดได้ที่เนี่ยก็จะเอ่อถ้าเขามีฟองเนี่ยก็พยายามช้อนฟองออกนะคะ นะคะเห็นไหมคะมีฟองนะคะเราก็พยายามช้อนฟองออกให้หมดนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆน้ำแกงก็จะใสน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยนะคะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะ มันต้มขิงของพี่การ น่าทานมากๆเลยแล้วก็มันก็ไม่เละด้วยค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพรับรองเลยค่ะ กินเช้าๆนะคะน้ำร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ